ครับไปแลกกันบ้างงานสำคัญที่เกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีห้าวันห้าคืนบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแต่คืนนี้ก็มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับโดยกระทรวงวัฒนธรรมอ่ากระทรวงวัฒนธรรมครับ
ม ค่ะ
โดยกระทรวงวัฒนธรรมนะครับนะรวมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดสานศิลป์ แดนดินใต้ เทิดไท้องค์ราชัน โดยก่อนเปิดงานนะครับมีขบวนนางรำต้อนรับประธานกว่าห้าร้อยคนครับโดยเมื่อแรแต่ว่าเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเกิดมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้สานศิลป์ แดนดินใต้ เทิดไท้องค์ราชันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบหก โดยมีนายวิชูจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวต้อนรับนะครับและก็มีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้กล่าวรายงานครับ
อืมนั่นแหละค่ะแล้วก็เมื่อที่บอกมีคณะนางรำห้าร้อยคนกันแรกแต่คืนนะโดยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะท่านก็บอกว่าเอ่อเพื่อเป็นการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดภาคใต้นะคะส่งเสริมการสืบทอดมรดกภูมิปัญญางานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นตลอดจนเป็นการฟื้นฟูเยียวยาศิลปะพื้นบ้านทั้งสิบสี่จังหวัดภาคใต้ค่ะหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด
อืม อืม
สิบเก้า ซึ่งงานนี้ค่ะถือเป็นหนึ่งในสิบหกงานเทศกาลประเพณีของไทยที่กระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการส่งเสริมให้เป็นที่รู้จักของนานาประเทศ
ครับภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับนั่นนิทรรศการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมมวยไทยโนรานิทรรศการศิลปะรวมสมัยการเสวนาวิชาการการขึ้นทะเบียนโนราเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกตลอดจนการจำหน่ายสินค้าอัตลักษณ์ภาคใต้อาหารทะเลสาธิตการจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยการแสดงทางวัฒนธรรมของสิบสี่จังหวัดนะครับผู้สนใจเข้าร่วมงานได้นะครับจนถึงคืนวันที่สามสิบกรกฎาคมนี้บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเต็นโดมขนาดใหญ่ครับน้องยิงออมต่อคำนี้ก็จะมีการเดินแบบผ้าไทยอัตลักษณ์พื้นถิ่นในพื้นที่สิบสี่จังหวัดภาคใต้ว่าผ้าไทยในภาคใต้ทั้งสิบสี่จังหวัดเนี่ยมีลายอะไรกันบ้างต้องไปแล่ต่อคำนะครับแต่คืนนี้ก็มีโค่นใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ มีโค่นมีมวยไทย
ชัยยานะครับโค่นนี้จากนาฏศิลป์พัทลุง
ชัยยา อ่า ค่ะ
คืนนี้นี่ให้ไล่เลยคือเดินแบบผ้าไทยนะครับแล้วก็มีนั่งลุงมีโนราเหมือนเดิมทุกคืนครับ
ค่ะเชิญชวนไปแลกกันค่ะ